โอเคครับ กลับมาพบกับ Dynamic นะครับ part แรกนะครับ ก็เป็น part แรกก็อ่านจากที่สอบ midterm กันไปนะครับ นี่ก็เป็น part แรกของ Dynamic คืออย่าง Final ของวิชา ENG MECH นะครับ ผมก็จะมาทำคลิปเฉลยเหมือนเดิมนะครับ อย่างข้อนี้นะครับเขาบอกว่า the position of slider P นะครับ ก็อยู่อ่าหมุนใน slot โอ เอ นะครับ อืม แล้วเขาก็บอกต่อนะครับว่าเออเขาให้ค่าต่างๆมาเขาให้ค่า theta diff นะครับ รอบหนึ่งคือแปดเรเดียนแปดเรเดียนต่อวินะครับ theta diff สองรอบก็คือลบยี่สิบเรเดียนต่อวิกำลังสองนะครับ แล้วก็บอกนะครับว่าเออ r เนี่ยคือ สองร้อยมิลลิเมตร ตรงนี้ก็แปลงเป็นเมตรนะครับคือ ศูนย์จุดสอง เมตรนะครับ r diff ก็คือศูนย์ลบศูนย์จุดสาม เมตรต่อวินะครับ แล้วก็ r diff diff คือศูนย์นะครับ เขาบอกนะว่าเออจากค่าที่ให้มาเนี่ยให้เราหาค่า r และ theta ของความเร่งนะครับที่จุด P นะครับ อืม ขั้นแรกเราก็วิสก่อนโจทย์ให้อะไรมานะครับ โจทย์ให้เซ theta diff เนี่ย อันนี้อันนี้มีจุดนะครับผมเขียนตัวเล็กนะครับ theta diff เนี่ยก็คือ แปด นะครับแปดเรเดียนต่อวิ theta diff diff ก็คือลบยี่สิบเรเดียนต่อวินะครับ r คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง เมตรนะครับ แปลงแปลงเป็นเมตรนะครับ ต่อมา r diff คือลบศูนย์จุดสาม เมตรต่อวินะครับอืมแล้วก็ r diff diff คือ ศูนย์ ทีนี้จากสูตรนะครับ เออการที่เราจะหาในเราหาในระนาบ r ก่อนนะครับ ก็ระนาบ r เนี่ยมันมีสูตรว่า ar เนี่ยเท่ากับ r diff diff ลบ r theta diff ทั้งหมดกำลังสองตรงนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับ theta diff เนี่ยทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ เราก็แทนค่าเข้าไปนะครับ อืม ก็ได้คำตอบมา ต่อมาก็เป็น a theta นะครับ สูตรของมันก็คือ r theta diff diff บวกสอง r diff theta diff แบบนี้นะครับ แล้วก็แทนสูตรนะครับ นี่อย่าง r ก็เอาไปแทนก็ ศูนย์จุดสอง theta diff diff ก็ลบยี่สิบนะครับ อืม บวกสอง r r diff ก็คือลบศูนย์จุดสามนะครับ อืม แล้วก็ r theta diff ก็คือ แปด นะครับ อืม ก็แทนค่าออกมาได้ตามนี้นะครับ ก็ตอบก็จบกันไปแล้วนะกับข้อแรกนะครับ ก็ถ้าหากสงสัยนะครับ ก็ติดต่อผมช่องทาง ไอ จี ตามนี้ได้เลยนะครับ ผมตอบทุกข้อความตอบทุกคำถามนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ